สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมร้านอาหารนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อร้านอาหารโดยเฉพาะจริงๆนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ รหัสเข้าโปรแกรมเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะล็อกว่าใครทำอะไรนะครับ ถ้ามีทัชสกรีนก็ใช้งานได้นะครับ Enter Enter ครับ ยืนยันรอบของการทำงานวันนั้นนะในค่ำคืนนั้นนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะไปเมนูต่างๆนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ การทำงานก็จะมีตั้งแต่ขายเป็นซุ้มตรงด้านนี้ก็ทำได้นะครับ รับออเดอร์ล่วงหน้าจัดงานตารางคิว ออกงานอย่างงานแต่งงานอีเวนต์นะครับ โอเค ตรงนี้เวลาเรากดทั้งหมดหรือเลือกโซนนะครับ มันก็จะออกเวลาใครสั่งโซนอะไรมานะครับ อย่างนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นโต๊ะนะครับที่เราจะแสดงนะครับ ก่อนที่จะไปสั่งอาหารนะครับ หรือว่าเป็นเมนูต่างๆเนี่ยที่มีให้ใช้มากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเนี่ยร้านอาหารนะครับหนึ่งก็คือจองโต๊ะได้ครับ เข้ามาในกรณีที่ผมจะจองโต๊ะนะครับ สมมติว่าผมจะจองโต๊ะBKRENT จะจัดงานนะครับ ก็ BKRENT จัดงานในคืนนี้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0899550001 ให้จองถึงกี่โมงครับ3 ทุ่มบันทึกการจองครับ เห็นไหมครับ โต๊ะจะกลายเป็นสีเหลืองเลย เพราะเราจองโต๊ะนะครับ แต่ยกเลิกก็สามารถยกเลิกได้นะครับ มาสังเกตนะครับ โอเค ผมจะไปสั่งอาหารเลยนะครับ โปรแกรมที่ออกแบบไว้ใช้งานก็คือง่ายนะครับ จะสั่งอาหารด้วยการสั่งเป็นตารางก็ได้ครับ รวดเร็ว เห็นไหมครับ เราจะแบ่งตารางไว้ให้ทำงาน ง่ายๆ เวลาสั่ง ถ้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ก็มันจะเป็นสั่งยังไงนะครับ ก็คือเราจะไม่ต้องสลับยำหรือว่าอะไรเราทำไว้หน้าเดียวครับพูดง่ายๆมาดูยกตัวอย่างครับ ก็คือถ้าสมมติเราจะสั่งอาหารนะครับ ทัชสกรีนเนี่ยเมนูมันก็จะขึ้นทีละอันอันนี้ก็ทำได้นะครับรองรับเห็นไหมครับ ก็จิ้มจิ้มเอาก็ได้ จะสั่งเป็นทัชสกรีนหรือหน้านั้นก็ได้ครับ เราทำไว้ให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับ ในกรณีที่ผมจะสั่งแบบตารางนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ง่ายครับโอเค ผมอาจจะตั้งข้างตรงนี้ไว้กับข้าว แบบที่ 2ยำที่ 3 ก็คือเครื่องดื่มเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยลูกค้าสั่งอะไรน้ำเปล่าโซดาสิงห์กับข้าวนี้สั่งอะไรกะเพราเนื้อยำหมูยอสั่งสเต็กอีกอันนึงสเต็กซี่โครงหมูบาร์บีคิวโอเค มันจะมีตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ 5 รายการนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ เราจะสั่งแบบว่า 5 รายการให้ออกแยกนะครับ ดูที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสั่งยืนยันแล้วนะครับ เครื่องก็จะพิมพ์ครับออเดอร์ออกมา เห็นไหมครับ แล้วผมยังไม่ยุ่งอะไรนะครับ ระบบของเครื่องก็คืออย่างที่บอกครับ ถ้าเราไม่ได้ดึงเนี่ย ระบบของการสั่งเครื่องอาหารจะแจ้งเตือนครับเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เราต้องดึงรายการอาหารออกมา รายการอาหารนะครับเชิญตรงนี้ครับ รายการอาหารนะครับก็จะออกมาตามเวลาแล้วก็บิล ให้ห้องครัวทำแล้วก็ทำเสร็จก็ ออกไปกับจานตัวนั้นนะครับโอเคแต่บางร้านไม่อยากจะทำให้มันเปลืองกระดาษเราก็ทำไว้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะสั่งของเพิ่มนะครับ อีกสัก3อย่าง สลัดผลไม้โอเคน้ำเปล่าอีกอย่างนึงนะครับกดบิลรวมครับ ตารางลงไปนะครับรวดเร็วบิลออกมาครับเห็นไหมครับรวมบิลเลยเราก็จะได้จัดเป็นเซตไปให้เลยครับไม่ต้องเปลืองกระดาษ โอเคเรามาดูนี่ครับในความพิเศษนะครับ การที่เรา ขายร้านอาหารเนี่ยบางทีเป็นขายปลาหรือสเต็กอะไรพวกเนี้ย มันต้องชั่งครับบางทีไปทำแล้วต้องชั่งโอเคผมก็สามารถที่จะทำได้จากรายการที่สั่งแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับมาดูกันนะครับ กดแยกรายการสั่งครับเลือกไปที่สเต็กครับเห็นไหมครับจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เราก็ไปดูเลยว่าจำนวนที่เราชั่งเมื่อกี้ สเต็กหรือเนื้อปลาที่ไปชั่งกิโลได้เท่าไหร่ตรงนี้200นะครับ200กรัม โอเค ขายราคาเท่าไหร่ ผมก็ขายกรัมละเท่าไหร่ก็อยู่ที่เราจะขายนะครับเป็นกรัม กรัมละ10 บาทก็ 2,000 โอ้แพงเหมือนกัน200 กรัม เขาจะขายเป็นขีดครับขีด2ขีดนะครับก็แก้ได้ครับ2ขีดขีดเท่าไหร่ครับขีดละ150ก็150 บาทก็ส่งไป โอเคก็กดแก้ชื่อครับก็จะขึ้นเป็น2ขีดแล้วก็กดยืนยันครับเห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเลยครับสเต็กซี่โครงหมูบาร์บีคิว2ขีด150จำนวน1ก็จะเป็น300 บาทเห็นไหมครับง่ายๆเลย โอเค หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโต๊ะนี้คือโต๊ะ3นะครับ เราก็สามารถที่จะ เมื่อกี้ก็คือเข้ามาสั่งเลยนะครับก็คือสามารถเปิดโต๊ะได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะรวมโต๊ะย้ายโต๊ะแยกรายการอาหารเปลี่ยนชื่อโต๊ะหรือยกเลิกการบริการให้คือยังไงครับ รวมโต๊ะก็คือโต๊ะ3จะรวมไปกับโต๊ะ2ก็ได้ครับหรือว่าจะย้ายโต๊ะนะครับเราก็ย้ายได้ครับ อย่างผมว่าผมนั่งอยู่โต๊ะ3ผมอยากย้ายไปโต๊ะ5ครับ ก็กดแค่นี้เลยครับ รายการสินค้าก็จะเข้าไปโต๊ะ5ทันทีครับเห็นไหมครับออเดอร์ต่างๆที่เมื่อกี้สั่งหมูบาร์บีคิวมาอยู่ตรงนี้หมดละ แม่ ดัน เพื่อนพามากับแฟนครับ อยากจะแยกรายการอาหารครับ เพื่อไปนั่งโต๊ะเองก็ได้ครับ แต่นั่งกินแล้วแต่ต้องแยกใช่ไหมครับ เพราะว่าอาหารก็อาจจะจ่ายของใครของมันอ่ะ เราอาจจะแยกไปโต๊ะ 8 ก็ได้ครับ เราก็เลือกไปโต๊ะ 8 นะครับ เลือกรายการที่เราจะแยกไปนะครับ ยำลูกชิ้นครับ 1 รายการ น้ำเปล่าครับ 1 รายการ แยกอะไรครับ สลัดผลไม้ครับ แยกไปครับผมแยกไปโต๊ะ 8 นะครับ ดูสังเกตนะครับ โต๊ะ 8 ก็จะขึ้นสถานะว่ามีคน สั่งอาหารแล้ว เห็นไหมครับ ขึ้น 3 รายการ นี่แหละครับ โปรแกรมร้านอาหาร แล้วบางทีอาจจะเปลี่ยนใจอยากจะรวมโต๊ะ ก็สามารถที่จะรวมโต๊ะได้ครับ เราก็จะรวมโต๊ะไปที่ไหนครับ โต๊ะ 8 ครับ รายการทุกอย่างนะครับ ก็จะ move ไปที่โต๊ะ 8 หมดเลย นี่ครับ ทั้งย้ายโต๊ะแยกโต๊ะ เกิดเปลี่ยนใจโปรแกรมทำได้หมด แล้วก็จะบันทึกรายงานต่างๆ ตรงนี้ไว้ให้นะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ การเช็คบิล ถ้าเกิดเราเรียกเช็คบิล เราก็สามารถเรียกเช็คบิลได้ครับ เห็นไหมครับ รายการอาหาร ลูกค้าเรียกเช็คบิล ถ้าสมมติว่า มีการเช็คบิลนะครับ เดี๋ยวกดนะครับ เดี๋ยวผมกด ผมพิมพ์บิล บิลออกมาครับ มาดูตรงนี้ครับ จะบอกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องดื่มเนี่ยมีเท่าไหร่ เป็นแยกให้เห็นง่ายๆนะ เครื่องดื่มมีโซดาน้ำ จะได้แบบว่า ลูกค้าจะได้ไม่งงครับ อาหารมีอะไรบ้าง ก็จะอยู่ตรงนี้เลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจนะครับ เราจะลดค่าอาหารให้ลูกค้า 20% เราก็ทำได้ง่ายๆครับ เราก็กรอกตรงนี้ได้เลย 20 เดี๋ยวดูนะครับ แล้วผมก็กดพิมพ์บิลเลย เพื่อไปเรียกเก็บโต๊ะใหม่นะครับ ส่วนลดค่าอาหาร 20% ขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆเลยเห็นไหมครับ ลดนะครับจาก 562 บาทเป็น 456 เลขสวยเลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็เอาไปให้ลูกค้านะครับ พอลูกค้ามาเสร็จปุ๊บ ถ้าลูกค้าสแกนจ่ายหรือว่าอะไร เราก็สามารถเลือกค้างเงินสด บัตรเครดิต ค้างชำระหรือสแกนจ่ายทำได้หมดนะครับ ก็สามารถทำได้เลย ในกรณีนี้ผมเลือกเป็นเงินสดนะครับ เงินสดก็ถ้าลูกค้าไม่ต้องการ พิมพ์ใบเงินทอนสมมติลูกค้าจ่ายมาเงินสด 1,000 ก็สามารถกดพิมพ์ใบเงินทอนไปให้ลูกค้าได้ครับ แล้วเอาเงินทอนไปให้ลูกค้าครับ 554 บาท เท่านี้แหละครับ แล้วแคชเชียร์ก็จะปิดโต๊ะด้วยการ กดเลยนะครับ เพราะมี 1,000 จบครับ ปิดโต๊ะง่ายๆครับ โปรแกรมร้านอาหารถูกบันทึกไว้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตรงนี้ต่อนะครับ สมมุติว่าใครมีร้านกาแฟนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งรายการตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ร้านกาแฟก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถได้เลย แล้วก็สั่งอย่างในกรณีนี้เราอาจจะสั่งเครื่องดื่มนะครับ กาแฟ นี่ 1 ขวด เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ยอดรับเงิน นี่ขายหน้าร้านครับ ไม่ต้องรอเช็คบิลเก็บเงินจบเลย หรือ คิวเยอะครับ เราขายดี อาจจะเป็นอะไรที่ทำยากหรือว่าเป็นร้านที่มีคิวนะครับ สั่งกาแฟอีกทีครับ แล้วก็พิมพ์บัตรคิวครับ ให้เจ้าหน้าที่ไปทำหรือว่า นี่ก็ได้ครับ แล้วก็พอได้คิวปุ๊บ เราก็รับเงินนะครับ ยืนยันการรับเงินให้ลูกค้านะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นคิวที่ 9 นะครับ ง่ายๆเลยเห็นไหมครับ รองรับทั้งคิวทั้งทุกอย่าง โอเค ถัดไปโปรแกรมร้านอาหารนะครับ ในแต่ละวันก็มาจะรันคิวใหม่ก็กดตรงนี้ได้นะครับ ใส่รหัส supervisor ตอนปัจจุบันถึงคิวที่ 10ละเห็นไหมครับง่ายๆเลย สั่งจ่ายคิว ถึงเวลาเรียกใบ ครบครับออเดอร์ล่วงหน้าคืออะไรครับ ในกรณีว่าลูกค้าจะมีการแต่งงานนะครับเราเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับ เราก็สามารถเลือกอย่างสมมติงานแต่งคุณวิชัยนะฮะที่ผมทำไว้นะครับเห็นไหมฮะ ว่าจะมีรายการอะไรบ้างโอเคเราก็สามารถที่จะทำงานได้ ในกรณีเดี๋ยวผมจะลอง เอาคนอื่นมานะครับในกรณีเอเย่นพิมพ์นะครับ ต้องการจะสั่งรายการอาหารออเดอร์เพื่อให้ทางเราจัดทำขนมจีนกี่ชุด 100 ชุด วันที่รับต้องการเป็นวันที่ 24 กดยืนยันการสั่งครับ มีหมายเหตุก็ส่งไป เราจะค้างไว้ 100 ชุดนะครับ เพราะว่าปกติสั่งอะไรเป็นชุดจะชุดเหมือนกันเลย ขนมจีนเสร็จ เอาชีสบอลอีก 5 ชิ้นอีก 100 ชุด วันที่รับนะครับ มีหมายเหตุอะไร ทำหมายเหตุ อะไรดี อร่อย <laughs> หมายเหตุอร่อยแล้วกันนะครับ ผมก็จะสั่งไปเดี๋ยวนะครับ พิมพ์ อร่อย ไปกด Caps Lock ครับ เดี๋ยวครับ อร่อยนะครับ อร่อยหน่อย อร่อย <laughs> อร่อยอยู่ละก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ ยืนยันออเดอร์นี้เห็นไหมครับ หมายเหตุก็จะเข้าไป โอเค เมื่อเราทบทวนรายการเสร็จ อันไหนที่แน่นอนละที่จะเอาเราก็ double click ให้เป็นสีเขียวครับ โอเค เห็นไหมครับ ถ้ามีเงินมัดจำ เราจะเก็บมัดจำเขาเท่าไหร่ดี 2,500 ลดไหม ถ้ามีลดก็ลดไป ไม่มีก็ไม่เป็นไร อาจจะต้อง มีบิลก็สามารถออกบิลใบสำคัญรับออเดอร์ให้กับลูกค้าได้เลย เพียงเท่านี้ครับ ไม่ว่าร้านอาหารจะรับจัดงานเลี้ยง ก็สามารถทำได้ ง่ายๆเลย ก็สามารถดูที่ตารางหรือว่าอะไร ตรงนี้ก็จัดเตรียมได้ครับ ก็ตรวจสอบได้ว่าในเดือนนี้เรามีงานของใครนะครับ สามารถตรวจสอบและหาได้เลย ถ้าเราได้จัดแล้ว เราก็ double click แล้วก็เขียนว่าจัดแล้วมันจะเป็นสีเขียวสีเขียวเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละงานนี่คืองานทั้งหมดที่เรากำลังเตรียมนะครับ มีวันที่เท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เลย ปฏิทินก็จะออกมานะครับ โอเค มาถึงสาธารณบริการด้วยครับ เมนูอาหารนี่เดี๋ยวเราพูดกันนะครับ เมนูอาหารนี่ก็คือมีค่าคอมมิชชั่นใส่รูปได้ เลือกเครื่องพิมพ์ได้ มีเครื่องพิมพ์กี่จุดก็สามารถที่จะไปได้ตามมาครัวนะครับ จะออกไม่ใช่ว่ามีเครื่องพิมพ์ออกได้เครื่องเดียวนะครับ จุด 1 จุดบาร์น้ำจุดทุกอย่างได้นะครับ สต็อกจะควบคุมสต็อกหรือไม่ต้องควบคุมสต็อกราคาทุนกำไรก็ใส่ได้นะครับ สาธารณบริการครับ เนี่ยครับโต๊ะ2เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเปิดไว้นะครับ ยอดใช้บริการ 110 บาทเข้ามาใช้ตั้งแต่ เวลาตั้งแต่ทุ่ม 22 นะครับ สั่งออเดอร์ไป 2 อย่างนะครับ เวลารวมนั่ง 27 นาทีเราก็รู้เลยนะครับ แต่ละโต๊ะอย่าง real time ว่า สั่งไปเท่าไหร่นั่งใช้บริการเริ่มกี่โมง แล้วก็รวมเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ดูภาพรวมในกิจการของเราภายในคืนนั้นได้อย่างแวบเดียวเลยว่า บางโต๊ะอาจจะนั่งและสั่งน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องว่าเขา โอเค ก็จะมีระบบซื้อสินค้าเข้า นับสต็อก ตัดสต็อกเบียร์เหล้านะครับ แล้วยังมีระบบพนักงานนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยครับ ก็จะมีระบบซื้อบันทึกค่าใช้จ่าย ทุกอย่างเรามีให้ครบนะครับ ระบบสำรองข้อมูล โต๊ะบริการเพิ่มประเภทบัตร หมายเหตุการสั่ง นี่ก็เป็นระบบท็อปปิ้งนะครับ สามารถใส่ระบบท็อปปิ้งได้นะครับ ว่าถ้าเกิดเพิ่มไข่เสีย 10 บาท เสียเพิ่มอีก 10 บาท ตรงนู้นตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มได้อีก 3 แล้วก็ไม่จำกัดเลย อันนี้ก็มีรองรับเป็นลูกเล่นให้นะครับ ระบบพนักงานก็คือพนักงานประจำ มีเงินเดือนให้เขานะครับ ระบบนี้สามารถตัดเงินเดือนของแต่ละเดือนได้ แล้ว พนักงานประจำเบิกอะไรไปอย่างนางสาวนี่เบิกกะเพรากุ้งไปจ่ายก็สามารถจะคิดเงินและหักไปกับเงินเดือนเขาได้นะครับ รายวันมีใครบ้าง มีคนที่เราจ้างมานะครับ แล้วก็จ่ายลงระยะเวลาการทำงานของพนักงานรายวันว่าเข้ากี่โมงออกกี่โมง เพื่อคำนวณค่าแรงได้นะครับ ในส่วนนี้ รายงานก็มีให้ใช้อย่างครบครันครับ รายงานซื้อสินค้าคงเหลือเมนูการใช้วัตถุดิบนะครับ ก็สามารถทำได้ประวัติลูกค้าเราเก็บประวัติลูกค้าได้ครับ โอ้รายงานยอดอันดับการสั่งซื้อกำไรขาดทุนตรงนี้มีให้หมดครับ ยอดจากสั่งของพนักงานกำหนด ตัดยอดเงินเดือนพนักงานอยู่ในเมนูแอดมินที่เรากำหนดให้สิทธิ์แต่ละคนได้อยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีระบบปิดท้ายนะครับ ระบบส่งยอดเงินครับ ก็แซงให้แคชเชียร์เขาส่งยอดเงินประจำวันนะครับ และที่สำคัญนะครับที่ผมขาดไม่ได้ก่อนที่ผมจะลืมนะครับ เมนูนี้ครับ รายงานระบบตรวจสอบครับ ดูว่าส่งยอดนะครับ แล้วมีการยกเลิกบิลกี่ครั้ง มีการพิมพ์บิลกี่ครั้งในออเดอร์นั้นๆนะครับ เพื่อเราจะได้ตรวจสอบครับว่าเห็นไหมครับโต๊ะนี่ พิมพ์บิลไป 2 ครั้ง บางคนพิมพ์ไป 7-8 ครั้ง นี่แสดงว่าทุจริตแน่แล้วครับ แก้แล้วแก้อีก พิมพ์ใบออกใบเสร็จให้ลูกค้าแล้วแต่กลับมาพิมพ์อีก นี่ก็ตรวจสอบได้นะครับ แล้วเราก็ไปดูทุจริตว่าทำไมยอดเงินมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีระบบตรวจสอบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ การยกเลิกการสั่งซื้อ การปรับปรุง ตรวจสอบการเข้าระบบ แล้วก็มีตรวจสอบทุจริตตรงนี้ให้นะครับ นี่ครับระบบก่อนไปนะครับ ภาพรวม สั่งอาหารภายในร้านได้ สั่งขายกาแฟได้ จัดออเดอร์ได้ ตรวจระบบตรวจสอบทุจริตนะครับ ดูสถานะบริการได้ ตัวนี้เรารวมไว้ให้หมดแล้วนะครับ โปรแกรมร้านอาหารนะครับ ที่สร้างมาเพื่อร้านอาหารนะครับ ในส่วนของเมนูอาหารก็สามารถกำหนดสูตรอาหารได้ด้วยนะครับ ไว้เผื่อให้พ่อครัวแม่ครัวเขาดูส่วนนี้ก็ได้ว่าใส่อะไรกี่ช้อนกี่ช้อนแล้วจะมาคำนวณวัตถุดิบในการใช้โดยประมาณนะครับ ของระบบก็ได้ด้วยว่าในแต่ละอย่างอาจจะเป็นส่วนผสมของค็อกเทลหรือว่าอะไรเนี่ยใช้เป็นจำนวนเท่าไหร่เพื่อคร่าวๆนะครับ เป็นเสริมการใช้งานไปให้นะครับสำหรับร้านอาหารเห็นไหมครับ โปรแกรมร้านอาหารที่สร้างมาเพื่อร้านอาหารนะครับ อยู่ที่ว่าคุณต้องการในส่วนไหนเรามีพร้อมให้ทุกอย่างนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามได้นะครับ โปรแกรมร้านอาหารของทางเราครับ สวัสดีครับ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ